แล้วข้างล่างนี่ก็เป็น skin Valor Pass นะครับ limited สีส้ม แล้วก็ซูกา
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
โชกุน limited สีส้ม แล้วก็คิกซี่ไซบอก <laughs> คิกซี่ใส่สเกลเตอร์ เหมือนไหม คิกซี่ใส่สเกลเตอร์ สวยดี อันนี้มันอยู่ใน Valor Pass เนี่ยที่เป็นตัวแรกว่าที่เดินกระโดดกระดึงกระดึง แล้วก็ไบ
We mend errors for our future.
อีไบนี่ กูเพิ่งได้มึงมากับอีชายังไม่ได้เลือกเลยว่าจะเอาอะไร อ่ะ สวยอยู่ โอ้ซินเนเทียตัวนี้มีแล้วเว้ย ใช่ป่ะ อ้าวตัวนี้ยังไม่มี เอ้า ได้ซินเนเทียก็ดีนะไอดีนี้หัดเล่นซินเนเทียอยู่นะ ทูเลนทหาร
Kneel before your master.
โอ้ ทูเลนทหารสวยมาก มันอยู่ใน Valor Pass เดียวกันน่ะกับซินเนเทียป่ะ นี่ไง กูบอกแล้ว สกัดมันอยู่ในนี้แหละ <laughs> กูว่ากูได้สกัดแน่เลยวะ710เลยเหรอ อันนี้มีแล้ว อันนี้เป็นพวก skin limited เขียวที่เขาแจกนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะมีดวงไหม จะสุ่มให้ดูกี่อันดี อุ้ยอะไรที่เราเก็บก็คืออะไรอะ ธนูเหรอ ธนูฟรี ธนูฟรีเอ็กอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูครับผม มีอยู่38 ดอกน่าจะสุ่มในครั้งหนึ่ง
ไอ
วา โท โน อะ มะ วา วา สุ่มให้น้องมาดูหน่อยว่า skin มันแตกง่ายจริงหรือเปล่า หลับตาแล้วก็ อึ๊บ ไม่ได้ อุ้ย มันต้องได้สัก ID หนึ่งหรอวะ ไม่เป็นไร เก็บต่อไป เก็บต่อไป เดี๋ยวมันก็มาอีก เมื่อกี้ถ้าเราได้แลกเยอะกว่านี้เราน่าจะได้อีกนะ โห แล้วรอบนี้ โอ้โห แลกโคตรแพงเลยว่ะ สกัด30โอ้โห ทำไมไอ้พวกนี้น่าจะ30เนาะ จะได้มีสิทธิ์บ้างอะ ไวโอ101โอ้ ultimate 101เหรอ คุ้มปะวะ เนี่ยมันจะมีขายเดี๋ยวนี้แน่นอนเนี่ย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวชุดกุญแจก็มา เฮ้ย เปลี่ยนว่ะ เฮ้ย เปลี่ยน skin ว่ะ เฮ้ย โอ้โห 900นี่น่าซื้อโคตร หมายถึงว่าตอนนั้นนะ skin limited นะเนี่ย มาคาก้าตอนนี้ที่เราสุ่มออกไปรอบที่แล้ว โอ้ skin เข้าอันนี้เยอะเลยว่ะเขาเปลี่ยนก็ดีนะ นี่ไงกุญแจ3ดอก 3 บาท 3 ปอง ถ้าเมื่อกี้25อันเท่าไหร่ ถ้าไม่ลดราคานี่แย่เหมือนกันนะ ก็สุ่มทีหนึ่ง75 ปองอ่ะ น้องๆ ไม่พอด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูไอดีอื่น แล้วมีอะไรกิจกรรมนี้มีอะไรอีกวะ วันนี้ ให้มันครบถ้วนไปเลยนะ ในคลิปเดียว เฮ้ย เมื่อกี้นี้ที่เราได้มาเนี่ย limited ได้เลย อู้ยังไม่มีด้วย limited 2อันเมื่อกี้เนี้ย จากสุ่มลูกแก้วสีทองอ่ะน้อง แล้วก็อะไรอ่ะ ถ้า warp เหรอ ถ้า warp ถาวร เฮ้ย เอานี่ดิ ฮาโลวีนป่ะ เฮ้ย ถ้า